สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โปรแกรมนั้นก็จะเป็นเจริญเงินบุรณามวยไทย พบกับทางด้านเพชรตรี สิทธิ์เจแดงที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เป็นการแก้มือกันอีกครั้งนะครับ หลังจากไฟสุดท้ายนี้เป็นทางด้านเพชรตรีชนะคะแนนมา คู่ที่สองก็จะเป็นเป็กปตททองทวีนะครับ วันนี้พบกับทางด้านเพชรเดินดงววันทวีที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยหก ปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสี ของเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินกับผู้ท้าชิงคือทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์น้ำหนักก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรทองหล่อโจนูโวหรือเจ้าเบิกบานอันสุขุมวิทยิมนะครับวันนี้พบกับทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ หลังจากนั้นก็จะเป็นบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มพบกับทางด้านไทยแลนด์เล็กเจริญเมืองมวยไทย ที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยเพชรสมหมายสิทธินายกอนงค์พบกับทางด้านซุปเปอร์จิ๋วสอรุงศักดิ์ที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นี่เป็นรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับขอแนะนำ ลายพักยก ยี่สิบสี่ นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติ ราคารวดเร็วจากขอบเวทีนะครับมีออกตัวตลอดเวลาไม่ผิดหวัง แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินที่นี่นะครับมวยเสมอไม่กินนะครับเปิดน้ำมาเปิดราคามาน้ำห่างกันแค่กิ๊กเดียวนะครับที่อื่นมี กิ๊กครึ่งสองกิ๊กนะครับและที่นี่มวยเสมอไม่กินนะครับคืนคืนทุนนะครับที่อื่นโต๊ะอื่นเนี่ยมวยเสมอกินนะครับยิ่งช่วงนี้มวยเสมอบ่อยมากแฟนคลับนะครับที่ต้องการเข้าไปสมัครก็สามารถกรอกรายละเอียดใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับในลิงก์นี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแฟนคลับก็เข้าไปสมัครได้เลยหากท่านใดสงสัย หรือไม่เข้าใจตรงจุดไหนก็โทรปรึกษาผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับผมพร้อมจะ ให้คำอธิบายนะครับและก็พร้อมที่จะให้เป็นที่ปรึกษาแก่แฟนคลับนะครับผมเข้าไปดูแล้วนะครับเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับมานะครับอยากให้แฟนคลับใช้ที่ตรงนี้ เป็นที่ศึกษาหาข้อมูลเพื่อจะใช้ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับใช้ที่นี่เป็นหลักประกันความมั่นคงทางด้านการเงิน เพื่อเราจะได้ไป สรรหาไปแสวงหาที่อื่นอีกนะครับ สองคู่แรกนั้นผมวิเคราะห์ไปแล้วนะครับตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ มาดูคู่ที่สามครับคู่ป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทนะครับน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ของเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินกับผู้ท้าชิงคือ เจ้าทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ มาดูทางด้านเจ้าของแชมป์ก่อนนะครับเป็นแชมป์แบบส้มหล่น ซึ่งทางด้านเพชรนำโชคสจต้งปราจีนนั้น เปลี่ยนคู่ชกตั้งสองคนนะครับไม่ได้ชกชิงแชมป์แล้วมาเจอกับทางด้าน เพชรบ้านไร่ซึ่งเปรียบเสมือนส้มหล่นนะครับเพชรบ้านไร่ก็พลิกชนะคะแนนมานะครับที่ช่องเจ็ดสี เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับจากป่าบอนพัทลุง สูงยาวเข่าแหลมครับตัวนี้ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวิน ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนพลอยลุงเพชรที่เด็ดเก้าสิบเก้า ชนะคะแนนเพชรนำโชคสจต้งปราจีนนะครับ ได้แชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครั้งสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้ากล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับ แชมป์ถึงนี้มาจากมาจากการชิงแชมป์กับเพชรนำโชคที่ช่องเจ็ดสีนะครับ คู่นี้เคยชกมาแล้วสองครั้งนะครับมาดูทางด้านทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับยี่สิบสองปีจากธนาคารพืชผลอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ขวาเนียนนะครับหนักแรงทุกลูกฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธหลากหลาย ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าน้องแชมป์สวนอาหารปลีกไม้นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรซิงเกิลกบพัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ชกกับเพชรซิงเกิลนะครับเพชรซิงเกิลก็วอนโปรโมเตอร์ไว้นะครับก็อ่อนไว้ว่าถ้าชนะเพชรทับทิมทับทิมทองเนี่ยก็จะขอชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ พอดีมาแพ้ให้กับทับทิมทองขาดลอย ทางโปรโมเตอร์ก็เลยจัดให้ทางทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เนี่ยชิงแชมป์กับเพชรบ้านไร่แทนนะครับ คู่นี้เคยชกกันมาแล้วสองครั้งนะครับ ตอน ที่น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ ช่วงปีหกหนึ่งต่อยกันสองครั้ง ครั้งแรกเบียดนะครับแต่ว่าทางด้านทับทิมทองไม่ได้ศอกทำเอาทางด้าน เจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินแตก แล้วก็พลิกชนะคะแนนมานะครับไฟที่สองมาแก้มือ ที่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์ครับวันที่ยี่สิบสามปีหกหนึ่ง นี่ก็มาชนะคะแนนขาดลอยครับมีลูกจับขาลูกเหลี่ยมลูกเตะตัดขา ลูกแทงขวางแทงขานะครับชนะคะแนนเจ้าเพชรบ้านไร่ขาดลอยนะครับ และเจ้าทับทิมทองสจเล็กเมืองก็เคยชิงแชมป์สองครั้งนะครับเป็นการชิงแชมป์ กับทางด้านนมเปรี้ยว โทราชทันนะครับนมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยเด็กหนุ่มจากหนองกี่นะครับ ตอน ชิงแชมป์ครั้งแรกก็หนึ่งรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของทีมวยลุมพินี วันนั้นชิงแชมป์รุ่นรุ่นร้อยแปดปอนด์แต่ว่าต่อยร้อยเจ็ดปอนด์ ก็มาโดนศอกแตกนะครับพลิกพ่ายคะแนนไป ทั้งที่ยกห่างก็มาได้แตกคืน แล้วก็มาชกชิงแชมป์ครั้งที่สองครับไปถึงมาช่องเจ็ดสีรุ่นร้อยสิบสองปอนด์ ก็ชกกับทางด้านนมเปรี้ยวโทราชทันเหมือนเดิมนะครับครบห้ายกนี่ดูเหมือน ราคาจะอยู่ฝั่งทางด้าน เจ้าทัพทิมทองนะครับ แล้วก็ทำได้ดีกว่า หลายคนมองว่าน่าชนะแต่ว่ากรรมการสองท่านเนี่ยมองว่า เจ้านมเปรี้ยวชนะครับ กรรมการให้คะแนนทางด้านหนุ่มเปรี้ยวโตราชทันเด็กของเสียแขกชนะคะแนนไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ วันนี้มาเจอกันใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับเพชรบ้านไร่สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ นะครับหนักแรงทุกลูก เจอกับคู่ปรับเก่าคือทับทิมทองฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดี ร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่ครับสองไฟ แล้วก็ต่อยน้ำหนักอยู่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตลอดนะครับวันนี้ น่าติดตาม ดูแล้วมีสง่าราศีครับเด็กหนุ่มจากตะการพืชผลอุบลราชธานี ท่านสจเล็กเมืองนนท์นะครับ เสี่ยเอ็กซ์สดำเนิน วันนี้มองแล้วทุกท่าน มีสง่าราศีครับราศีจับน่าจะ คว้าแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไปครองได้สำเร็จสมดังใจหมายของทัพทิมทอง หลังจากรอมาแสนนานนะครับผมให้ทีเด็ดไปเลยนะครับคู่นี้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ มาดูคู่เอกของรายการนะครับเพชรทองหล่อโจนูโว หรือเจ้าเบิกบานอันสุขุมวิทยิมนะครับพบกับทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเพชรทองหล่อจากบุรีรัมย์นะตัวนี้ซ้ายเนียนนะครับหนักแรงทุกลูก ฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยกสามเจ้าหยกพระดันชัย แพ้คะแนนตีโต้ให้หวานโภชนาที่คำเขื่อนแก้วนะครับวันนั้นโดนนับแปด และสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าคำพีเทวดาสอนิพาพรนะครับวันนั้นนะครับพี่โจโนโวก็เข้ามาเชียร์ในเวที ทำเอาทางด้านเจ้าเพชรทองหล่อนี่แข็งแกร่งนะครับมีกำลังใจดีแล้วก็เบียดชนะขาดลอยท้ายๆนะครับวันนั้น มาดูทางด้าน สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ เด็กหนุ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับซ้อมอยู่ที่บางกอกอะไหล่ยนต์นะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนาที่ช่องเจ็ดนะครับวันนั้นโดนยำ แทบจะโดนน็อกอยู่แล้วครับแต่ว่ามาได้ลูกแตก แล้วก็คุมเกมเข้าป้ายไปนะครับ ไปต่อมาก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองศรีออตึกแดง ไปสุดท้ายแพ้นอกยกสามกิ่งสางเล็กต่อหลักสองที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นโดนเตะขา โดนเตะขาเจาะยางยางระเบิดนะครับภายนอกไปวันนี้ วินาทีนี้นะครับเพชรทองหล่อหรือเจ้าเบิกบานร่างกายกลับมาเข้าที่นะครับ พี่โจโนโวเนี่ยเข้ามาเชียร์ตลอดเวลา ซ้อมอยู่กับทีมงานอันสุขุมวิทยิมนะครับได้เปรียบหลายประการ แทบจะว่าได้เปรียบครบวงจรครับวันนี้ สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ต้านไม่อยู่แน่นอนครับ ผมให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับเพชรทองหล่อหรือเจ้าเบิกบานลูกเมืองเพชร เพชรทองหล่อโจนูโวครับเป็นทีเด็ดคู่เอกของรายการวันนี้นะครับสรุปมวยรักมวยชอบช่องเจ็ดสีนะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เจริญเงินบุรณามวยไทย วันนี้ได้ใหญ่ ฝีมือดีกว่าขยันกว่า หนักแรงทุกลูกหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายนะครับวันนี้มาเจอกันที่สนามกลางเวทีมวยช่องเจ็ดสีน่าจะล้างแค้นได้สำเร็จครับเป็นทีเด็ดตัวแรก ตัวที่สองคือเพชรเดินดงบวันทวีครับวันนี้เจอกับเป็กปตททองทวี เป็กเนี่ยหนักแรงทุกลูกแต่ว่าตัวเล็กกว่าเยอะครับตัวเล็กแต่น้ำหนักเยอะส่วนเพชรเดินดงเนี่ยรูปร่างดีเข่าในเหนียวแน่นระยะประชิดมีศอกนะครับศอกคมซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัดได้เปรียบครบวงจรอีกตัวนะครับเป็นทีเด็ดตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามครับชิงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับวัวเคยขาม้าเคยขี่วันนี้ ร่างกายกลับมาเข้าที่ฝีมือดูดีกว่านะครับถอยตั้งรับ เป็นมวยทรงชอบของกรรมการช่องเจ็ดสีครับเป็นทีเด็ดตัวที่สามตัวที่สี่นะครับเพชรทองหล่อหรือเจ้าเบิกบานโจนูโวร่างกายกลับมาเข้าที่ความหลังชกไว้ดีนะครับความมาตรฐานดีกว่าสองคมมังกรอะไหล่ยนต์เป็นทีเด็ดตัวที่สี่ครับเพชรทองหล่อโจนูโว สรุปแล้วสี่ตัววันนี้ผมให้ทีเด็ดทั้งสี่ตัวนะครับเจริญเงินบุญลนามวยไทยเพชรเดินดวงววันทวีทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์แล้วก็ เพชรทองหล่อโจนูโวนะครับสี่ตัวเล่นได้ครับวันนี้ ท่านนี้ขอกราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ